สวัสดีค่ะ นี้ นะ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ค่ะ ก็เป็นตอนใหม่ ตัวเก่า ตัวเก่า เดี๋ยวก็จะแคทต่ออยู่แหละตัวเก่าอ่ะนะ เดี๋ยวเขาแคท เดี๋ยวเขาแคทเน่ เขาไม่ลืมตัวเก่าหรอกนะ เน่ ยังไม่ได้เปิดมอนนะคะ ตัวแรก เดี๋ยวเพิ่งเปิดเลย นี่ก็ปรับให้มันมีเป้าตรงกลางด้วย เผื่อใช้ โอ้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 เผื่อใช้ในการต่อสู้ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะไปต่อสู้อะไรแหละ <laughs> ปิดมอน เฮ้ย มาแรงวัน ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆ อ่า ก็ ต้องคืนนะคะ อืม <laughs> เพราะว่า อืม ไม่รู้ดิ ช่างเถอะ ตอนนี้ก็อยู่กับพัดลมตัวเดิมเช่นเคย ไม้ค่ะ อ่า เอาไปสร้างบ้าน ตรงนี้ดีกว่า อ๋ออ้า เออหนูไม่ล่วงใช่ไหม เออ โอเคค่ะ โอ้โอ้ตาย เตอเตอเตอเออ เล แม็ก ถูก <laughs> ไม่ใช่นะคะ ตื่นแล้วเหรอหญิง ห่วย <laughs> ค่ะ เล่นเล่นเล่นขอตัดไม้ให้ได้ในปริมาณมากๆก่อนนะ แต่ขอรับรองนะคะว่าไม่ได้เสก ตัดไม้ให้ได้ในปริมาณมากๆก่อน แล้วก็จะกลับมาอีกทีนึง กลัวคลิปมันยืดยาวนะ โอเค กลับมาแล้ว ก็ไม่ไม่ได้ได้ไม้เยอะหรอก ก็ประมาณนั้นแหละ อืม เอาดอกไม้กลับไปตกแต่งบ้าน ดอกโปรดเลยด้วย เป็นสีม่วง อีอีใส่ลิ้นยา อ๋อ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 อะไร ยุงเหรออ๋อเจ็บ เออ ผ่านหน้าผ่านตาเขาเหรอ ผ่านหน้าผ่านตาเขาทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็ตายหรอก ไม่เดี๋ยวละ ตาย มันไม่มีเวลอ่ะ อ่ะ อืม ใครรู้มั่งอะว่าจะปรับแต่ของไม่ตกยังไง ไม่รู้จริงๆนะ อืม ถ้ามีใครรู้นะคะว่าจะปรับแบบไม่ค่ะแบบตายของตรงไงเพราะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ <sighs> อย่าว่าเขานะเขาไม่รู้อะ ว่าทำไมวันนี้มันแหลกจุงเบย อะไรวะ โอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ยสร้างเซิร์ฟใหม่แล้วแหลกเล่นเซิร์ฟเก่าไม่เห็นจะแหลกเลย ไม่แหลกอะ map ไม่โหลดอะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เอามาทำประตูบ้านสวย ชอบนะเวลาเอาไม้นี้ไปทำประตูบ้านมันจะสวย สวยสวยสวย หน้าแบบมันไม่โหลดอะ อะไรวะ งอนแล้วเนี่ย อืม อืม ทำให้ตรงนี้มันโล่งก่อนแป๊บนึง เอ๊ะ เดี๋ยว ได้มาก็ปลูกเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เก็บเก็บเก็บไว้ ตรงนี้มันจะได้โล่งนะคะ ไม่ชอบอะ ตึ๊ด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  โอ้ฉันกดชิปทำไมเนี่ย โอ้โอ้อุ้ยวัว มาสร้างแถวๆนี้ได้อู้ตรงนี้มันโล่งโล่งกับเพื่อนเลยได้โอเค ตรงนี้แหละ ก็ไม้ขาวนะคะ <laughs> เอาเป็นหลังเล็กๆพอ หนึ่งสองหนึ่งสอง เฮ้ยไม่เอาไม้นี้ ไม้นี้เก็บไว้ไอ้นี่ดีกว่า อันนี้เอาไม้นี้ครับดีกว่า สิบห้าอันพอ สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองทำจริงจะทำสี่คูณสี่นะ อืม มันไม่สวย เอางี้ดีกว่าเนาะ เอ้ย ขึ้นไปก่อน ทำไมไม่พิมพ์ต่อวะ อุ้ย มา ตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ชอบ โอเค ต่อไปก็วางตรงนี้ อ่ะ อุ้ย บ้านเราแนว ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ทำไงดี อ่ะงี้ก็แล้วกัน เหยียบ จะมืดละ ฆ่าแกะได้ครบสามตัวยังเนี่ย อันรอ ไม่ สงสัยต้องตัดคลิปเรามาเช้าจริงๆอ่ะเนี่ย ใช่ค่ะ เวลาจะคาบของก็เงยหน้าขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็คาบได้เลยนะ โอ้ย เดี๋ยวโต๊ะครับโต๊ะอ๋อลืมอยู่ข้างบน หนึ่ง สอง เอาประตูนี้ นะ ก็อันนี้มา โอ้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 มืด อ๋อ แค่ค่ะ เอาอย่างนี้ก่อนเนาะ ปิด แค่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาต่อมา ครับกล่องก่อน เนาะ ปึ๊บ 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 เอาสองอันเลยก็ได้ โอ้ วางไว้ตรงนี้ แปดนาทีกว่าแล้วเหรอ วาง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 ทำไมวางไม่ได้อะ เอาค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอจบคลิปละ อืม จริง บ๊ายบายค่ะ แปดนาทีแล้วเนี่ย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ